สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของปักธงชัยนะครับ เสือตกถังคำชะโนดและก็ของอาจารย์อัครานะครับ ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นคำชะโนดครับ ใบนี้จะให้ชุดเลขสวยมาจะเป็น 3 6 และ 7 เด่นจะเป็นเด่น 7 นะครับ ระวังชุดเบิ้ลนะครับ 3 3 6 6 และ 7 7 ต่อไปครับเป็นชุด 4 3 1 4 6 1 4 7 1 1 3 8 1 6 8 และ 178 นะครับ ชุด 2 ตัวครับ 3 1 3 2 3 4 3 5 และ 38 6 1 6 2 6 4 6 5 และ 68 71 72 74 75 และ 78 ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของเสือตกถังนะครับ โดยอาจารย์พลขอนแก่นนะครับ ใบนี้ให้รอง 2 กับ 3 เด่นก็จะเป็นเด่น 4 นะครับ 47 45 46 41 40 27 25 26 21 20 37 35 36 31 30 ชุด 3 4 7 3 4 5 3 4 6 3 4 1 และ 340 นะครับ เด่นเด่น 3 4 7 ครับ ระวัง 42 43 และ 23 นะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์พลขอนแก่นนะครับ หลายๆคนถามหากันอยู่นะครับ ต่อไปครับเป็นปักธงชัยบนนะครับให้ 5 2 6 และ 7 เด่น 6 รอง 7 นะครับ เด่นจะเป็นเด่น 6 ก็ชุด 4 6 7 ครับ 60 63 64 67 68 69 71 72 73 74 78 และ 79 ครับ ต่อไปเป็นปักธงชัยชุดเด่นล่างนะครับ เด่น 6 รอง 9 เด่น 9 นะครับ ชุดเดียว 98 60 62 64 67 68 69 92 93 95 96 97 98 ชุดเด่นจะเป็น 95 96 และ 93 ครับ ดับล่างดับ 1 กับ 5 นะครับ ต่อไปเป็นอทออัครานะครับใบนี้ฟัน 3 รอง 2 กับ 6 นะครับ ต่อไปเด่นเหนือใต้ครับ ให้เด่น 2 รอง 6 วิ่ง 3 นะครับ 39 34 31 30 37 29 24 21 20 27 69 64 61 60 และ 67 กัน 32 36 26 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ